สวัสดีทุกคนนะครับมาแล้วมาแล้วครับมื้อนี้นะครับ สิพาทุกคนไปยามบ่วงหนูครับ ใส่ไว้ห้าอันครับวานนี้ มาลุ้นกันครับ จักมันสิถืกหรือบ่ถืกเด้อครับ นี่ครับ ไปครับ เออ ได้บ่ได้กับบ่จักครับใส่ไว้ห้าอันครับ หนูใหญ่ครับเมื่อนั้น เห็นมัน แล่นผ่านคันนาอยู่ครับเมื่อกลางคืน มาเลาะเบิ่งอยู่สวนแล้วก็เลยเห็น ทางมันจักหน่อยครับ ไปครับรุ่นกันบัดนี้สิได้หรือบ่กับบ่จักไปครับ ฮอดแล้วครับหม่องใส่ครับ มารุ่นกันเลยครับ เข้ามาเนี่ย อันแรกครับ อันแรกก็บ่ถือครับ บ่กู้เด้อครับบ่ถือก็ดี ใส่ไว้นี่แหล้วครับ โอ้ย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  นี่ครับอันที่สอง อันที่สองก็บ่ถือ อันที่สามเห็นแตะหอยบาน บ่วงก็อยากตกเลย ใส่ไว้หาอันครับ ไปรุ่นยังอีกสองอันบาน ถือบ่ถือก็บ่รู้ละ ทางก็บ่ยากแล้ว อ่า นี่ครับ อันที่สี่ อันที่สี่กัน บ่วงก็เป็น ยองๆแล้วครับ มือแรงเขามาแต่งไว้ใหม่ครับ ไปรุ่นดังสุดท้ายครับ เฮ้ยยินแต่เสียงแล้วครับจูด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 แล้วครับ โอ้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยครับ เอาแล้วเอาแล้ว เฮ็ดจังไดเนาะบ้านนี้ สงมันถือครบมือแต่วะ อ๋อ โอ้ยจูดจูดจูด เอาแล้วเอาแล้ว ขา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 เดี๋ยวขออนุญาตปลดเจ้าก่อนเด้อครับ ปลดแล้วค่อยเจอกันครับ นี่ครับพี่น้อง ไปแล้วครับได้แล้วครับ ดึงออกมาแล้วครับ โอ้ย ออกยากครับ เป็นตาขาด <laughs> เป็นตาขาด <coughs> ออกยากครับ โอ้ย นี่ครับ ตัวใหญ่ครับ เฮ้ หมานหมานครับหมาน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  โอ้ สำเร็จครับสำเร็จมือนี้ นี่ครับ ใหญ่ครับตัวนี้ โอ้หมานหมานได้ตัวนึงครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพบกันคลิปหน้าครับไปแล้วครับ เฮ้